ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน ให้พิจารณาเลขโดดที่อยู่ในหลักแสน ถ้าน้อยกว่า 5 ให้ปัดจำนวนที่อยู่ติดกันทางขวาของหลักล้านทิ้งทั้งหมด ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 ให้ปัดจำนวนของหลักล้านขึ้นเป็นจำนวนเต็มล้าน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ 6,241,599 เนื่องจากเลขโดดในหลักแสนคือ 2 ซึ่งน้อยกว่า 5 ดังนั้นเราจะทำการปัดลง ซึ่งจะประมาณได้เป็น 6 ล้าน ต่อมา 3,611,978 เนื่องจากเลขโดดในหลักแสนคือ 6 ซึ่งมากกว่า 5 เราจะทำการปัดขึ้น ซึ่งจะประมาณได้เป็น 4 ล้าน